ไม่ชอบ
ไม่ชอบผักชอบอะไร
สตรอเบอรี่
ชอบสตรอเบอรี่ ชอบเชอร์รี่ด้วยไหม
ชอบ
โอ้แถวบ้านเมกาไม่มีเชอร์รี่ให้เก็บเลยจ้ะอยากเก็บเชอร์รี่เมกาลียา ลีน่าชอบสตรอเบอรี่จ้ะส่วนสตรอเบอรี่ พี่ลิซ่ากับพี่ลิโอชอบจ้ะ แต่ก็ชอบหมดนั่นแหละจ้ะแต่ว่าที่แบบที่กินชอบกินกันเชอร์รี่ก็มีเนี่ยจ้ะ น้องลียาก็น้อง พี่ลีน่าจ้ะชอบกินสตรอเชอร์รี่ อยากไปเก็บตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่เคยได้ไปเก็บเลยจ้ะไม่เคยได้มี moment ไปเก็บเชอร์รี่ก็ต้นเลยจ้ะ อยากมีเหมือนกันจ้ะแต่มันไม่มีจ้ะแถวบ้านแม่กาว ไม่แน่ใจมันมีอยู่แถวภาคใต้ไหมภาคใต้หรือภาคเหนือแม่กาวไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ แม่กาวก็อยากไปมี moment แบบนั้นนะพาเด็กน้อยไปเก็บถือตะกร้าคนละตะกร้าตะกร้าสัก กิโลคนละกิโลเก็บเนาะฉันเนาะ
เจ๊สตรอเบอรี่ที่ใต้เหรอ
อ๋อใช่เก็บสตรอเบอรี่ด้วยเก็บเชอร์รี่ด้วยค่ะ หนูชอบเก็บอะไร
เชอรี่สตรอเบอรี่
อ๋อเชอร์รี่ด้วยสตรอเบอรี่ด้วยสองเลยเหรอ อ๋อ โอเค
นี่เป็นเชอรี่
หนูอยากกินเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็อยู่ในจานนะยังไม่หมดเลยไปกินได้ละ เชอร์รี่ก็ออกมาแล้วจ้ะต้นนี่จ้ะไม่กล้าเห็นต้นเชอร์รี่เพราะว่าเพื่อนบ้านมีแต่เราอย่างว่านะจ๊ะเนาะมันไม่ได้เขาไม่ได้เปิดให้เราไปเก็บนะจ๊ะเนาะเพื่อนบ้านแม่กาวอะเต็มต้นเลยจ้ะแดงเต็มต้นเลยมองไปก็เห็นจ้ะลูกแดงๆเต็มต้นเลยจ้ะ บ้านเพื่อนบ้านแม่กาวก็บอก ให้พ่อบ้านอะมาเอามาปลูกสักต้นหลังบ้านพ่อบ้านบอกเธออยากกินเธอก็ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ต้องปลูก เราก็อยากมี moment เก็บจากต้นเนาะจ้ะเนาะ
ทำไมเหรอ
รับแล้วจากกล่อมตัวเองรับแล้ว
ทำไมเหรอ
น้องรับยัง
ยัง
อ๋อยังอีกเหรอ
มีน้ำหนาว
เหรอคะ
มีน้ำหนาว มีน้ำหนาว
อากาศดีจ้ะไม่แน่อาจจะ เดินเดินเล่นสักรอบหนึ่งตอนเย็นรอพี่ดีนาพี่ลีโอมาเดินเล่นอ้อมหมู่บ้านแล้วก็ เหนื่อยแล้วก็มาป้อนเขาลูกๆตอนเย็นจ้ะเพราะว่าอากาศดีจ้ะพาเด็กน้อยออกไปเดินเล่นสูดอากาศนะคะเนาะ อากาศดีมากเลยจ้ะ
ยักอันนี้
อะ
ยักอันนี้
รักอันนี้รักอะไรสีอะไร สีอะไร พูดดิสีอะไร
เดี๋ยวนี้
สีเขียวค่ะ
เสียวนี้
ใช่ค่ะสีเขียวอันนั้นค่ะ หลับยังดูสิน้องหลับยัง
แบบ
น้องหลับแล้ว แม่พูดจนน้องหลับเลยเหรอลูก <laughs> วิธีกล่อม ลูก โยกไปโยกมา คุยไปคุยมาหลับจ้ะวิธีกล่อม น้องลิลลี่หลับ ถ้าน้องง่วงน้องก็จะมาให้แม่กาวอุ้มแล้วก็ ร้องเพลงกล่อมตัวเองแล้วก็หลับจ้ะ
ยังไหนอ่ะ ไปยังมามีอีกอ่ะ
ไปหามาสิคะ ไปเอากล่องไปใส่เลโก้มาด้วยไป เอากล่องมาใส่เลโก้ไปเอาเลโก้มาต่อเป็นเค้กให้แม่ไป
ไม่จับ
ไม่เหรอคะ รับเลยเดี๋ยวโยกไปโยกมาสักแป๊บนะคะเดี๋ยวไปวางแล้วแม่กาวจะได้มาออกกำลังกายต่อ พอได้ burn นะคะเนาะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะเขาว่ามานะคะว่าตามเขาจ้ะ
Grillo. Abeja.
ปิด กดปิโนเหรอคะ
Búho.
โอ้
Mosca. Pájaro.
ฟังเสียงปิโนกับน้องลียากันค่ะ น้องลิลลี่ขอตัวนอนก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ
Mosca. Búho.
รับแล้วจะรับแล้ว
Conejo.
ยังเห็นไปนะ
ปลาโลมาโอเค
อะไรอ่ะ
เก็บใส่กล่องค่ะเล่นแล้วเก็บด้วยนะคะ
ไม่เห็นว่าเคยเป็น
วางก่อนจะเอาไปวางก่อนนะคะ